สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้นะครับผมนะครับได้มานะครับที่อำเภอบางปาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้เราจะมาดูการเกี่ยวข้าวที่นี่ครับวันนี้นะครับแปลงของพี่อำไพกิงกางโทรมาส่งข่าวเราว่าปีนี้เนี่ยข้าวสวยมากอยากให้เรามาดูอยากให้เรามาเกี่ยวข้าวด้วยนะครับว่าจะได้น้ำหนักดีหรือเปล่าและนะครับผลงานของการใช้ผลิตภัณฑ์ธรณีสยามของเรามาถึงสามปีครับพี่น้องเกษตรกรครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องเกษตรกรไปดูกันเดี๋ยวไปดูก่อนแต่ก่อนไปดูเนี่ยที่จริงเนี่ยฮะผมมากันสองคนนะครับผมมากับบิ๊กแจ๊สแต่ไม่รู้บิ๊กแจ๊สหายไปไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตามหาบิ๊กแจ๊สกันดีกว่านะจ๊ะไปจ้า
รู้ว่าเธอของเรานั้นมีอะไรคะคุณ
อ้าว บิ๊กแจ๊ ส
จะไปไหน
คุณไปไหน
คุณคือใครคะ
คุณไปไหนครับ
คุณคือใครคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณไปไหน
จะไปเกี่ยวข้าว ไปหาพี่ขาว
เช้า
พี่ขาว
โอ้ยไม่สบายนะ
เฮ้ยพี่ขาวก็ไม่ต้องเอากวาว
นกนกคุ้มเหรอ สวัสดีครับคุณพี่อำไพ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องแต่ก่อนสวัสดีค่ะบิ๊กเจ๊จะ
ครับ
จ้า
เราจะไปเกี่ยวข้าวกับพี่อำไพ
นะ
นี่สวยไหมพี่อำไพสวยไหม
สวย
นี่สาวงามแห่ง
ข้าวน่ะสวย
สาวงามแห่งบางปะมาดูคนก็สวย
ข้าวสวยไม่ใช่เจ้าของสวย
เนี่ย
เขาก็เจ้าของก็สวยข้าวก็สวยธรณีสยามบิ๊กแจ๊สก็สวย
เหรอครับ
อืม
สวยไปหมดเลย
สวยไปหมดเลย
ครับผมนะพี่น้องเกษตรกรนะครับนะอย่างที่ผมเรียนพี่น้องเกษตรกรไปวันนี้เราจะมาเกี่ยวข้าวกันนะครับแต่
อืม
คุณมาเนี่ยนะครับทำไมคุณไม่มาเยี่ยมพี่เยี่ยมพี่น้องเกษตรกรก่อนทักทายพี่น้องเกษตรกรก่อนนะครับคุณจะหนีนั่งมอเตอร์ไซค์เต้นเต้นเต้นไปไม่ได้
นี่ นี่พี่น้องเกษตรกรขาคือทนเห็นความสวยของข้าวไม่ไหวเพราะสวยเหลือเกินทั้งหมดนี้ทั้งหมดสี่สิบสามไร่ใช่ไหมพี่
จ้าจ้า
สี่สิบสามไร่พี่น้องเกษตรกรขาเราขับรถฝ่าดงข้าวเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห ผ่านมาแต่ละที่แต่ละที่สะดุดตามากเลยเรารู้เลยว่าตรงนี้ต้องใช้ธรณีสยามแน่นอนปรากฏว่าใช่จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวข้าวกันนะคะพี่น้องเกษตรกรขาแต่ก่อนจะเกี่ยวข้าวเนี่ยต้องถามความเป็นมาเป็นไปกับเจ้าของนาผืนนี้ด้วยนะคะ
ใช่จ้ะ
ครับ
ว่าทำอย่างไรถึงใช้ธรณีสยามและปลูกข้าวมานานกี่ปีอะไรไงประวัติเดี๋ยวไปซักกันตามไปดูข้าวกันก่อนไปเลยค่ะ
ไปจ้า
อ่าพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยเราเดินชมนาไร่ไร่นาแปลงนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าภูมิใจมากข้าวเหลืองอารามและข้าวสุกเสมอ
ครับ
นอกจากข้าวสุกเสมอข้าวก็เสมอ
ครับ
แล้วข้าวสุดคอรวงมากคุณแม่ ผลผลิตเป็นแบบนี้พี่น้องเกษตรกรที่ดูทางบ้านนะก็ต้องถามเคล็ดลับแล้วล่ะแล้วได้ข่าวว่าไม่ใช่แค่พี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะเพื่อนแถวเนี้ยก็ถามเคล็ดลับ
ถามว่าผ่านเขาผ่านเขาเห็นทุกวัน
อ๋อ เขาเห็นทุกวันเพราะนาอยู่ใกล้กัน
ข้าว อ่าข้าวสวยจังข้าวสูงจังเขาว่าอย่างไงข้าวดีจังเขาว่าอย่างนั้น
เออ เออ
แล้วก็เขาก็ถึงได้มาเอาพันธุ์ข้าวนี่ไงเขาว่า
นะ <laughs> พี่น้องเกษตรกรค่ะแต่
อ่า
มีการจองพันธุ์ข้าวนะ
มีการจองพันธุ์ข้าวแล้วแต่ต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะกว่าที่จะได้ข้าวสวยขนาดนี้มันมีที่มาว่าก่อนหน้านี้ปัญหามันต้องมีแหละ
จองพันธุ์ข้าว อ่า
ครับ
กว่าจะมาเจอของดีๆเป็นยังไงเมื่อก่อนปัญหา
อ่ะ จ้ะ ปัญหาก็สูงตรงโน้นต่ำตรงนี้เตี้ยรวงเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อก็คือข้าวสูงไม่สม่ำเสมอ
อืม ไม่เสมอ
อ่าข้าวโตไม่สม่ำเสมอกัน
อ่าโตไม่สม่ำเสมอรวงเล็ก
อ่า อ่าพอใช้
ใส่ใส่ปุ๋ยเยอะไหม
ต้องต้องใส่เยอะครับต้องใส่ต้องใส่เยอะเพิ่มขึ้นเพื่อเร่งอ่า
ถ้าก็เท่าเก่า ครั้งหนึ่งอ่าต้องต้องเพิ่มแหละ
ต้องเร่ง
อ่า
เพิ่ม
ไอ้ต้นที่มันโตไม่สม่ำเสมอให้เพิ่มให้มันสูงขึ้น
และแถวเนี้ยมัน
อืม
อ่า
ดอนโอ้โหใส่เรื่อยเลยสามหนสี่หนปุ้ยตะพืชเลย
นะ
เดี๋ยวนะถามนิดนึงเห็นบอกว่าใส่ปุ๋ยตะพื้ตะพือเลยเนี่ยเออแปลงนี้สี่สิบสามไร่คุณแม่ใส่ปุ๋ยกี่รอบ
สองรอบ
สองรอบรอบละกี่ตัน รอบละเท่าไหร่
ครึ่งลูกครึ่งกระสอบ
ครึ่งกระสอบ
อ่าครึ่งลูก
ต่อ
ต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่เพราะฉะนั้นสี่สิบสามไร่ก็
อ่า
เกือบสี่สิบสามกระสอบคุณบิ๊กนุก็
ครับ
อ่า
ตีว่าหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยนะ
อ่าอ่า
อ่า
เพราะนั้นคุณแม่ก็เสียเงินค่าปุ๋ยเยอะแล้วสิคุณแม่สมัยก่อน
โอ้โห
และผลผลิตเป็นยังไง
ผลผลิตก็ถ้าได้เกียนหนึ่งก็ดีใจแล้ว
ต่อไร่เกวียนหนึ่งเออแต่เมื่อก่อนเคยถึงไหมเกวียนหนึ่ง
ต่อไร่ต่อไร่นะ น้อยที่จะถึงมันก็แบบสูงสูงต่ำต่ำอะไรข้าวน้อย
น้อยใช่ไหม อ๋อสูงสูงต่ำต่ำ อ๋อแล้วใช้ธรณีสยามเนี่ยคือใช้มาสามรอบของการเกี่ยวแล้วใช่ไหม
รอบแรกอะโอ้โหดีใจ
ดีใจเป็นยังไง
เพิ่มร่วมสิบเกียนเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อ่ารอบแรกอะ
จากสี่สิบสามเมื่อก่อนได้เท่าไหร่
ได้ห้าสิบสามอะ
สี่สิบสามได้ห้า
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ยังไม่ใช้อะได้ไม่ถึง
ได้เท่าไหร่ได้ไม่ถึงสี่สิบสาม
ไร่ละเกียนก็เก่งแล้ว
โอ้พี่น้องเกษตรกรค่ะเมื่อก่อนเนี่ยสี่สิบสามไร่เนี่ยได้ไม่ถึงสี่สิบสามเกวียนแต่หลังจากใช้ธรณีสยามรอบแรกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสิบเกวียน
นะ สิบเกียน
ก็ห้าสิบสามเกวียน
แล้วก็รุ่นรุ่นสองอะรุ่นรุ่นพฤษภาน่ะ
เออ
ดินมันจะไม่ดีเพิ่มมาห้าเกียน
ค่ะ ได้เพิ่มมาห้าเกวียนแต่ก็ยังเพิ่มอยู่ไม่ลดพี่น้องเกษตรกรค่ะก็ถือว่า
จ้ะ ก็ยังเพิ่มอ่า
ผลผลิตดีมากแล้วถามหน่อยว่าหนึ่งที่เราบอกว่าผลผลิตเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเห็นชัดเจนแล้วเพิ่ม
อ่าเพิ่ม
อ่า
ต้นทุนค่าปุ๋ยลดลงไหม
ปุ๋ยอะ
ค่ะ
ปุ๋ยก็ ไม่มากเหมือนที่แบบผมไม่มีอ่ะ
ใช้น้อยลงไม่ต้องมาเติมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ่า ไม่ต้องมาเติมอ่า
อ๋อแสดง
ใช้ทีเดียวก็ทีเดียวไปเลยอย่างเงี้ย
ทีเดียวก็ทีเดียวจบไม่ต้องมาคอยเติมคอยเติมเพื่อให้มันสม่ำเสมอกัน
อ่า อ่า น่านั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแสดงว่าลดต้นทุนไปเยอะเลย
ก็แล้วก็แล้วก็ลดแต่ว่าลด
ใช่
โอ้เพราะจากสี่สิบสามไร่ต้องประมาณสี่สิบสามกระสอบ
เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยสิพี่
อืม ก็ มันมองดูแล้วอ่ะมันสบายใจอ่ะไม่ต้องหว่านไม่ต้องหว่านอีกอ่ะ
เออเนาะ เออไม่ต้องมาเหนื่อยไม่
อ่าไม่ต้องหว่านซ้ำ
อ่า
ต้องมาเครียดว่าต้องมาคอยหว่านซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่านั่นแหละหว่านไปแล้วเที่ยวเดียวก็ก็เห็นก็เห็นผลเลยอ่ะ
คือคือพี่อำไพเนี่ยคือใช้ตามสูตรที่เราแนะนำเลยขั้นตอนการเตรียมดิน
อ่าเดี๋ยว
ได้ข่าวว่าเอานาลายพริกดีคลุกกับปุ๋ยหวานใช่ไหม
ปุ๋ยคลุกปุ๋ย
โอ้
แล้วก็ พอรอน้ำที่จะคุมแล้วรอน้ำก็ ต้องฉีดเพลี้ยไฟ
อ่า
ก็เลยเอาสูตรหนึ่ง
อ่า
อ่าสูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง
กับสูตรสอง
สูตรสองก็ฉีดยาอีกคนที่สองที่สามก็สูตรสอง
เออก็ใช้หนึ่งกับสองคู่กัน
อ่า
พอจนข้าวท้องก็สองกับสามเออ
ต้องเอาสูตรสามสองอ่า
แสดงว่าทำตาม step ที่เราแนะนำหมดทุกอย่างเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ตาม ตามเลยอ่าแล้วรวงพอรวงจะก้มก็ต้องใช้สูตรสี่
สี่โฟนะ
อ่าโชว์สูตรสี่ไปแล้วนี่โชว์ไปกี่ครั้งแล้ว
อ่า นี่โชว์ไปสองครั้งเพราะเป็นโรคก็ต้องซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าต้องใช้พร้อมยาเออเนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาสม่ำเสมอไหมสุกสม่ำเสมอแล้วข้าวรวงคือเหมอกันเลยอ่ะพี่น้องเกษตรกรเข้าใจไหมเหมอกันเลยแล้วถามว่าข้าวดีดข้าวเด้งไม่มีเลยนะ
พร้อมยา อ่า ก้ม
ครับผม
น้อยมากเลยนะพี่
ทีแรก
ถ้าเทียบกับแปลงอื่นๆ
ชาวนาเขาเห็นเขาผ่านมาเขานึกว่าเขาหนักอ่ะเขาเห็นต้นสูงอ่ะ
อ่า
โอ้เมื่อก่อนสูงกว่านี้เยอะพอ
ครับ
อืม
พอรวงก้มมาก็จะตอบต่ำหน่อยไง
ค่ะ
อืม
อ่า
อืม
ใบยังใบตะไคร้เลยใช้อ่ะงาม
โอ้ แต่กอใหญ่พี่น้องเกษตรกรดูนะ
อืม
อันนี้คือซ่อมหรือยังไงครับพี่หรือนาอะไรเนี่ย
นะ
เนี่ย
ดำจ้างรถดำ
นาดำเนี่ยพี่น้องเกษตรกรดูกอนะ
อ่า
กอใหญ่
อ่า
โอ้ใหญ่
แล้ว แล้วแข็งแรงมาก
นะ
แล้วข้าวนี่สุดคอรวงเลยรวงก้มแล้วเม็ดแต่งมากพี่น้องเกษตรกรขาเม็ดแต่งมาก
เม็ดเต่ง
นะเนี่ย นี่คือผลผลิตของธรณีสยามเราบอกแล้วว่าเราภูมิใจมากพี่น้องเกษตรกรขาที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็คือหนึ่งลดต้นทุนลดต้นทุนให้ได้และผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ครับผม
ของพี่เนี่ยใช้มาทั้งหมดสามรอบของการเกี่ยวแล้วนะคะปีพี่ทำนาปีหนึ่งกี่รอบ
สอง
สองรอบ
จ้ะ
ก็คือใช้มาตลอด
ใช้มาตลอดเลย
โอ้ลดต้นทุนไปเยอะเลย
อ่า
ก็ ลดด้วยสบายใจด้วย
สบายใจ
เออ
และอ่า
ด้วย
และใช้งานง่ายนะไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย
สบายใจ น่านั่นแหละใช้
เออ นะ
ง่าย
พี่น้องเกษตรกรนะอย่างที่บอกนะคะว่านี่แหละธรณีสยามเราตั้งใจที่จะทำมาให้เกษตรกรเนี่ยใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากแล้วลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มขึ้น
แล้วก็มองเฉลี่ยดูแล้วใช้ธรณีสยามก็ไม่แพงจนเกินไป
เออ
อ่าครับผม
ก็ไม่นี่กับยาท้องตลาดเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ได้ผลผิดก็คือสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามอ่ะใช้บำรุงทุกจังหวะเขา
อืม
รากมั่งต้นมั่งอะไรท้องมั่ง
ใช่เป็น step ตามช่วงอายุของเขา
อ่า ถ้าเราไปซื้อเองเราซื้อมั่ว
ใช่
เออ
เราไม่รู้แต่เข้าก็แบบเม็ดก็เลยเต่ง
อืมคือพอพอดินดีพอข้าวสมบูรณ์เนี่ยใบสมบูรณ์เนี่ยโรคพืชก็จะน้อยลง
น้อยลง
แตกต่างกับเมื่อก่อนโรคพืชเยอะต้องวิ่งฉีดวิ่งฉีดตลอดใช่ไหม
ต้องวิ่งฉีด <laughs> ต้องวิ่งฉีดกันเรื่อยเลย
อืม ค่ะ
บางทีนาข้างๆเอาไปนอนเดี๋ยวมาหาเราอีกแล้ว
อืม
อ่า
ใช่ใช่หนอนเพลี้ยหรือเชื้อราเนี่ยเขาก็จะ
<laughs> อ่า มันก็ลามมา
ลามมาหาเราแล้ว
ใช่ครับผม
หาเราอีกแล้ว
ทั้งๆที่ของเราดูแลดี
อ่าอ่า
อ๋อคุณบิ๊กนุ
ครับ
คุณเห็นแล้วคุณเป็นยังไงบ้างคุณมองว่าคุณภูมิใจขนาดไหนเนี่ยในขณะที่ในฐานะที่คุณเป็นผู้คิดค้นผลิตธรณีสยาม
อ่า
อ่า
อ่าแน่นอนครับผม
มาแบบสูตรของคุณน่ะ
คุณดูนะครับคุณเห็นอะไรไหมฮะ
อืม
อืม
ไม่มีข้าวเลี่ยเลยคุณไหม
เออ
ข้าวไม่ร่วงเลยไหม
อืม ไม่ร่วง
ใช่
ไม่มีข้าวเลี่ยเลยปกติเราเดินในทุ่งนาเนี่ย
เลยอ่ะ
ค่ะ
สังเกตนะครับใต้ต้นเนี่ยข้าวมันจะเลี่ยนะ
อืม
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 เพราะอะไรฮะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนะอัตรารวงของข้าวเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อย
ค่ะ
ติดดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีมันสุกไม่เท่ากันไอ้ไอ้ไอ้สุกก่อนก็ร่วงก่อน
อืม อืม อืม
อ่าเราจะรอให้พวกนี้มันสุกพร้อมพร้อมกันเนี่ยส่วนใหญ่ยาก
อืม
นะครับแต่ของพี่เขาเนี่ยสุกพร้อมกันหมดเลย
รู้เสมอนะคุณนะ
และเสมอนะครับแล้วข้าวเนี่ยฮะคอรวงเต็มคอรวงนะครับสุดคอรวงนะและที่สำคัญครับน้ำหนักดีเพราะว่า
อืม
งวงข้าวก้มก้มดีมาก
ก้มอ่า
อืม
ไม่มีรีบไง
นะครับ ใช่ครับผมนะเพราะ
อืม
ไม่มี
นะ
ฉะนั้น
รีบ
นะครับ บอกเลยว่านะฮะภูมิใจมากครับภูมิใจมากที่มาแปลงนี้นะครับนะ
ภูมิใจ
ก็เจ้าของนาก็ดีใจก็
อืม
ครับ
ถึงได้
โทรบอกเลยนะ
บอกโทรบอก
โหอยากมามากเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะเราเป็นความภาคภูมิใจของเราแล้วคืออย่างที่บอกอ่ะพี่น้องเกษตรกรว่ากว่าที่เราจะคิดค้นมาพี่น้องเกษตรกรค่ะเป็นสูตรสำเร็จและเป็นสูตรลับเฉพาะของ
ยาวมา อ่า อ่า
ครับ
เรามันไม่ใช่ง่ายๆพี่อภัยรู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยลงพื้นที่โดยเฉพาะคนบิ๊กนูเนี่ยลงพื้นที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์พี่หมอวงพี่หมอแว่นมานะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยคิดสูตรลับเฉพาะพิเศษมาเลยนะ
ครับ
เพื่อที่จะ
<laughs>
นะ
ตอบโจทย์ให้กับนาข้าวโดยเฉพาะนาข้าวเนี่ย
นะ
คือเกษตรกรชาวนาเนี่ยลำบากพี่
ลำบากใช่
มันไม่เหมือนชาวสวนนะ
อืม
ใช่
โอ้ชาวนาในหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพราะนั้นน่ะทำอะไรมาก็ทำให้ตอบโจทย์
อ่า
น่านั่นแหละ
อืม
นี่แหละฮะ
เออนะ
ถ้า
เพราะว่าอย่างว่าแหละครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยเราต้องเสียต้นทุนเยอะนะครับไหน
อืม
อืม
ต้องมานั่งคิดถึงพันธุ์ข้าวจะเอาพันธุ์ข้าวไหนดีเห็นพันธุ์ข้าวของสวยนะครับนะอย่างตัวนี้ก็เป็นห้าสี่ห้าหนึ่งเนาะ
นั่นแหละ อืม
ไอ้ตัวนี้เนี่ยเก้าสิบวันคุณแจ๊คนะฮะ
อืม
อ่า
ซึ่งนะครับนั้นแน่นอนปกติแล้วมันถูกการันตีอยู่แค่หกร้อยกิโลต่อไร่นะไม่เกินนี้นะครับเพราะฉะนั้นของพี่ได้เกวียนหนึ่งได้เกวียนกว่าเนี่ยถือว่านะครับมันเยอะนะครับเยอะมากเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับและที่สำคัญอย่างที่พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับว่าข้าวของพี่อำไพนั้นนะครับสุดคอรวงนะครับและที่สำคัญครับน้ำหนักดีดูการโน้มของรวงนะครับเห็นไหมฮะน้ำหนักดีนะและที่สำคัญครับข้าวไม่ไม่มีข้าวเลี่ยนะครับอัตราข้าวเลี่ยน้อย
อ่า ใช่
นี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรถ้าหากว่าเราบำรุงดีนะครับให้อาหารที่ดีเขาก็จะออกมาสุดคอรวงน้ำหนักดีข้าวไม่รีบนะครับและอัตราข้าวนะครับนะจะได้เยอะขึ้นนะครับอย่างตัวนี้นะครับแน่นอนว่าพี่น้องเกษตรกรครับได้เพิ่มขึ้นมาถึงเกือบสิบเกวียนเลยนะครับนะฮะ
อ่านะคะที่ผ่าน
อืม
ซึ่งแต่ละรอบนะ
มาเนี่ยนะ
จ้าจ้า
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขานี่แหละค่ะผลผลิตนะคะอยู่ที่การใช้งานที่ตอบโจทย์ที่ถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยนะปีนี้นะคะรอบนี้วันนี้เรานัดเกี่ยวพี่อภัย
อ้าวคาดว่า
คาดว่าตั้งเป้าว่าจะได้เท่าไหร่คะ
ตั้งเป้าว่าเกินแหละ
เกินยัง
น่ะ
เกิน
ไงก็ต้องเกินอยู่แล้ว
จ้าจ้า
เกินเกินห้าสิบ
เออ <laughs>
นะ
เกินเกินไร่ละเกวียนนะ
น่ะ เกินไร
เกินแล้วผม
แต่ต้องมา
เวียน
ผมให้อะผมให้ต้องห้าสิบอะ
นี่มันลุ้น อ่ะ
เกินห้า
<laughs>
นะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเกษตรกรค่ะเรามาเกี่ยวกันแต่ในขณะที่เราถ่ายทำตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเชื่อไหมว่า
สิบนะ ครับ
เออเพื่อนบ้านเนี่ยมาแล้วนะยังไม่ทันได้เกี่ยวมาแล้วจะมาเอาข้าวข้าวปลูก <laughs> จะเอามาพันข้าวแล้วอ่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาพี่น้องเกษตรกรไปเกี่ยวข้าวพร้อมๆกันนะไปกันเลยค่ะ
ครับ ไปจ้า
เอาพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์นิดนิดนึงว่าทำไมถึงพี่สมนึกเนี่ยถึงเลือกที่จะเอาข้าวของคุณแม่เนี่ยไปทำพันธุ์คะ
ข้าวสวยครับ
ข้าวสวยเห็นทุกวันไหม
ครับ ผ่านทุกวันครับ
อ่าแล้วของของตัวเองนี่ไม่ได้ใช้ธรณีสยามใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้ของพี่ปลูกกี่ไร่คะ
เก้าสิบไร่ครับ
ปลูกเก้าสิบไร่เลยเหรอโอ้แล้วตอนนี้ของพี่เกี่ยวหรือยัง
ยังไม่ได้เกี่ยวครับ
ยังไม่ได้เกี่ยวสวยแบบนี้ไหม
นี่สวยกว่า
นี่สวยกว่านะพี่เห็นแล้วก็เห็นทุกวัน
ครับ
สงสัยไหมเขาใช้อะไรอ่ะ
ผมไม่บอกครับ
<laughs> ไม่บอกก็ไม่เป็นไรวันนี้มาแล้วเดี๋ยวพี่เจษบอกเองนะวันนี้สนใจเห็นข้าวสวยก็เลยอยากจะเอาไปเป็นพันธุ์ข้าว
ครับ ครับครับ
ของพี่เก้าสิบไร่พี่ใช้กี่เกวียน
ลูกห้าเกียนครับ
พี่น้องเกษตรกรขาข้าวนาเก้าสิบไร่จะใช้ข้าวปลูกทั้งหมดห้าเกวียนนะพี่เอาห้าเกวียนเลยเหรอ
ก็มันไร่ละลูกละสี่ถัง
ลูกละสี่ถังพี่น้องเกษตรกรขามั่นใจนะว่า ได้แน่นอน
ได้
พี่พันธุ์ข้าวอ่ะข้าวอ่ะดีแล้วพี่ต้องใช้ธรณีสยามด้วย
ครับ
นะเพราะนั้นรอบนี้ต้องใช้ธรณีสยามนะ
ครับ
อ่ามั่นใจนะ
ครับ
อ่าพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยนะเห็นว่าข้าวสวยก็เอาไปเป็นพันธุ์ข้าวเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ปลูกอะไรอยู่นะฮะใครที่ปลูกข้าวอยู่บอกเลยว่าใช้ธรณีสยามไม่ผิดหวังแน่นอนนะเอาไปทำข้าวปลูกได้โดยไม่ต้องซื้อพันธุ์ข้าวที่อื่นใช้ของเรานี่แหละนะอ่าเดี๋ยวเราจะไปติดตามผลการเกี่ยวข้าวกันต่อค่ะ พี่น้องเกษตรกรขาเรามาเกี่ยวข้าวจนเวลาตอนนี้ก็ใกล้จะเย็นแล้วอะคุณบิ๊กโนะ
ครับนะฮะ
นะคะพี่น้องเกษตรกรขารู้ไหมว่าอยากทราบแล้วใช่ไหมว่าได้ข้าวเท่าไหร่ <laughs> แต่เนี่ยจะเย็นแล้วยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยด้วยความที่ข้าวสวยมากและปริมาณที่เยอะมากพี่น้องเกษตรกรขาแต่ส่วนหนึ่งคุณแม่ก็ได้เอาไปขายแล้ว
ครับ ครับ
นะคะเพราะรถมันต้องมาสลับไปมาคุณบิ๊กนุ
เออ
เอาตรงนี้เสร็จพอรถเต็มก็เอาไปขายเอาไปวางที่โน่นแล้วก็กลับมาขนอีก
ครับ นะ
นะเต็มออกเต็มออกตลอด
แน่นอนครับผมแต่รถเกี่ยวนะเกี่ยวแบบขับไปนิดเดียวนึงหยุดแล้ว
<laughs> อ่ะ อืดมากแล้วคือข้าว
หยุดแล้ว
นะ
เยอะมากพี่น้องเกษตรกรขาด้วยความที่ข้าวสวยน้ำหนักดีคุณแม่นะสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆใกล้จะค่ำแล้วนะเอาอย่าง
ครับ
จ้ะ
นี้ ที่เราเกี่ยวเมื่อเช้าเนี่ยรอบแรกเนี่ยห้าไร่เนี่ยได้เท่าไหร่
ห้าไร่ก็ประมาณเจ็ดเกียนขึ้น
เจ็ดเกวียนขึ้น
แต่แปดก็ไม่แน่
เวียนอ่า
เออเจ็ดเกวียนเป็นปิ่มแปดเกวียนนะห้าไร่นะเจ็ดเกวียนกว่าๆเกือบจะแปดเกวียนนะคะ
อ่า อ่าจ้ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้ยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยพี่น้องเกษตรกรขาทั้งหมดสี่สิบสามไร่
ยังไม่เสร็จครับ
อีกทั้งบนนี่แค่ยี่แปดไร่
ยี่แปดไร่เอง
อันนี้แค่ยี่สิบแปดไร่เอง
ยังไม่เสร็จอีกวันจะวันหนึ่งแล้วเนี่ยจะเต็
อ่ายังไม่เสร็จ <laughs>
อ้าวและไอ้ที่
มวันแล้วเนี่ย
อืม
สี่สิบสามนี่ก็คือยังไม่ได้เกี่ยว
ยังไม่เกี่ยว
รอบๆโน้นอาพี่น้องเกษตรกรขาวันนี้เรามาเกี่ยวทั้งหมดยี่สิบแปดไร่
รอบเลย จ้ะ
ครับ
อ่าโดยประมาณยี่สิบแปดไร่แต่เกี่ยวแล้วขายไปแล้วห้าไร่ปรากฏว่าได้เกือบแปดเกวียนนะ
อ่า อยากรู้ใช่ไหมครับ
ไม่เชื่อ
อยากรู้ใช่ไหมไม่ได้เท่าไหร่
เกษตรกรจ๋าไปขายรอบแรกห้าไร่เนี่ยขอดูใบหน่อยเดี๋ยวหาว่าเราโม้นะไหนไหนไหนเมื่อกี้หนีเราไปพี่น้องเกษตรกรขาอ่ะอ่ะมา
นะ นะ นี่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 นะมาดูครับพี่น้องเกษตรกร
แน่แน่อืม
แน่ อ่ะพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมให้พี่น้องเกษตรกรดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยดูทีหลัง นะอ่ะตัวเลขชัดเจนพี่เนนบูนไหมคุณบิ๊กนุ๊ก
นะเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเขาดู
อืม
เท่าไหร่ก่อนไหนไหน
สิ นะน้ำหนักออกสิบสามตันนะครับนะสิบสามตัน
อ่า
ข้างล่างแปดดิ
ข้างล่างแปด
นี่
ข้างล่างแปดตันเจ็ดนะครับแปด
น่า
อืม
ตันเจ็ดนะ
จ้ะ
แปดตันเจ็ดไหนขอบิ๊กเจสอ่านให้พี่น้องเกษตรกร
อ่า ด้านบนเนี่ยรวมรถสิบล้อแล้ว
รวมรถ
อ่าพี่น้องเกษตรกรค่ะอ่าน้ำหนักสุทธิ
แปดตัน
แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลก็คือ แปดตันเจ็ดร้อยสามสิบห้านั่นแหละก็คือ
เจ็ด
จ้ะ
แปดเกวียน
ครับ
แปดเกียนกว่าอ่า
นะแปดเกวียนกว่าพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เกือบเกือบ แปดตันเจ็ดก็เกือบเก้านะ
เกือบเก้าเกวียน
อืมเกือบเก้า
นะแต่คือมันโฉบอันนี้ไปหน่อยนึงพี่
เกือบเก้าเกียน
โชว์ไปได้
น้องเกษตรกรขาแต่สิริรวมแล้วอันเนี้ยพี่น้องเกษตรกรต้องบอกก่อนนะยังไม่รวมยังไม่รวมที่เพื่อนบ้านมาขอเป็น
พัน
ข้าวพันธุ์อีกเออมาขอเป็นข้าวพันธุ์ไปปลูกอีกเพื่อนบ้านเอาไปเท่าไหร่เมื่อกี้
ปลูกอ่า
เป็นสิบฝ่า
เป็นสิบกว่าเกวียนเหรอ
อ่า ขนาดขนาดมาเห็นวันนี้เห็นปุ๊บเอาเลยอ่ะ
จริงเหรอ
นะ
สิบกว่าเกวียนเลยเหรอ
อ่า
แล้วทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบแปดนะไปแล้วเพื่อนบ้านสิบกว่าเกวียนและที่นี่ประมาณแปดเกวียนเกือบเก้าเกวียนยี่สิบแปดเกวียนแล้วยังเกี่ยวไม่
อืม
ยังเกี่ยวไม่เถอะอีก
จบอีก
เต็มเต็มแล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
เต็มอีกแล้วเต็มออกเต็มออก
เต็มแล้วคา คาอีก พันหนึ่ง
อ่ะพี่น้องเกษตรกรขานี่ห้าไร่นะให้โชว์นะห้าไร่ได้ประมาณแปดกว่านะแปดเกวียนกว่าเกือบเกือบเก้า
อ่า
เกือบเก้านะครับปิมปิม
เกวียนนะคะพี่น้องเกษตรกรขาอันนี้นะลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มแล้วคุณแม่ได้ราคาดีด้วยนะวันนี้
เนี่ย
วันนี้ที่เราอยู่นะปัจจุบันนี้นะพี่น้องเกษตรกรขาที่เราถ่ายทำอยู่นะฮะ เดือนมีนานะคะ
ครับ
อ่า
อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
ต่อตัน
อ๋อต่อเกวียน
ต่อเกวียน
อ่าเราเกียน
อ๋อหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขา
กิโลละสิบเอ็ดบาท
เนี่ย
อืม
แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของเราคุณแม่ซื้อของของธรณีสยามไปเท่าไหร่
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นอ่
เนี่ย
แต่ยังอยู่ยายังอยู่ยายังไม่หมด
า ยายังไม่หมดเออพี่น้องเกษตรกรขาแล้วง่ายมากนะเอาคุณแม่ภูมิใจไหมเนี่ย
ยายังไม่หมด อยู่หลายขวด อ่า อ่า ภูมิใจ
ภูมิใจนะพี่น้องเกษตรกรขาไม่ใช่คุณแม่ภูมิใจเราก็ภูมิใจนะ
อืม
แล้วภูมิใจที่มาเห็นข้าวสวยนี่เราว้าวว้าวว้าวกันเลยตอนตอนขับรถมาแต่ที่ว้าวยิ่งกว่านั้น
ครับ
โอ้เพื่อนบ้านญาติสนิทมิตรสหายมารอรับข้าวเปลือกเอาไปทำพันธุ์กันเยอะมาก
ใช่
เราไม่เคยเห็นที่ไหนเยอะขนาดนี้เพราะว่าสวย
คนหนึ่งเอาไปตันสองตันนะคุณไม่น้อยนะ
เรา อ๋อ คือต้องบอกก็คือแถวนี้เขาเขาใช้กันเขาทำนากันเก้าสิบเก้าสิบไร่
เป็น บางคนก็
นะเอาไปร้อยไร่
อ๋อบางคนเป็นร้อยไร่
บางคนก็ร้อยบาง
นะ
อ๋อเพราะนั้นก็ต้องใช้ข้าวพันธุ์เป็นเกวียนพี่น้องเกษตรกรขา
คนก็สองร้อย อ่า
แล้วเราแอบสัมภาษณ์ถามเขาด้วยทำไมถึงเลือกแปลงของคุณพี่อำไพว่าทำไมถึงต้องเลือกข้าวแปลงนี้ไปทำมันก็บอกสวย เพราะผ่านทุกวันสวยของตัวเองไม่สวยแต่ของตัวเองใช้ต้นทุนเยอะแต่ข้าวก็ไม่สวยเหมือนของเขา
เอาบางคนไม่จะผอม
ไม่
อ๋อ
ถ้าไม่ใช้ถ้าไม่
จะผอม เม็ดเม็ด
อืม
ใช้นี่เม็ด
ลีบเยอะ
ใช
ลีบเยอะอ่า
เมื่อ่กี้เห็นคุณแม่เล่าให้ฟังว่า
เออ
น่า
ไปที่ลานมา
เออ
อืม
ข้าวเราอะเม็ดติ่งทั้งนั้นเลย
ไม่สวย
นี่นี่ถามนิดนึงได้ได้ถามคนเกี่ยวไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
เออของเขามีแต่ข้าวลีบ
อืมเขาจะเอาด้วยเมื่อกี้
<laughs> ไม่ทันละ
คนเกี่ยวก็จะ
<laughs> ไม่ทัน <laughs> เจ้าของ
พี่คนเกี่ยวหงุดหงิดมากเลยเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย
เจ้าเจ้าของจะเอาทำปลูกด้วยเห็น
เออ
อ๋อ
เห็นข้าวเข้าไป
สวยนะ
อ่า
คนเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวอ่ะปกติเกี่ยวนาอื่นปืดไปปืดไปปืดไปเสร็จไม่กี่ชั่วโมงเสร็จอันนี้ตั้งนานแล้วจนจะค่ำแล้วยังไม่เสร็จ
ก็ ก็ ปีก่อนสองปีก่อนนะเริ่มใช้เนี่ยแต่ไม่ครบสูตร
อืม อ่า
พอก็เออก็เห็นดี
เออ
พอเห็นดีก็เลยตอนนี้เอาครบสูตรเลย
อันนี้เอาครบสูตรเลยผลผลิตดีขึ้นมาก
<laughs> ดีขึ้นมากเลย
นะ ชาวบ้านญาติพี่น้องก็มาทำพันธุ์รถเกี่ยวข้าวก็บอกสวยเหลือเกินไป
<laughs> อืม
อ่า
เกี่ยวที่ไหนก็ไม่สวยขนาดนี้แล้วขอเม็ดพันธุ์อีกแล้วไปที่ที่ขายเมื่อกี้สถานที่ขายเขาไม่ถามเหรอ
อ่า
เขาตกใจไหมทุกปีกับปีนี้
ก็เขาก็ถามแต่ว่า รถข้าวเยอะแต่เขาเห็น
อ่าเขาไม่มีเวลาถามแต่เขาแต่โอ้
อ่าแต่เขาเห็นข้าวกองเทียบกันนะนะ
เออ
ก็ว่าของเราว่าสวยแล้วก็เรื่องแดงสวย
เอาสุก
อ่า
อ่า
สม่ำเสมอเลยนะน้ำหนักดี
อ่า อ่า
อ่านะคะเนี่ยผลผลิตดีขนาดนี้ คนใช้ก็ภูมิใจเรายิ่งภูมิใจเพราะนั้นจะใช้ต่อไหมคะ
ใช้ใช้
เออ
จะคืนเงินไหมคะ
<laughs> ไม่เคย
ไม่คืนนะอ่าถ้าไม่คืน
คืนเงินสองเท่าแล้วที่พูดอะ
ไม่เอาอย่างนี้ไม่ต้องคืนเงินแต่ขอเงินกินไอติมหน่อยวันนี้รวยแล้วอ่าพี่น้องเกษตรกรขาอยากรวยเหมือนพี่อำไพไหมถ้าอยากรวยอยากได้ผลผลิตที่ดีอยากลดต้นทุนโทรหาบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุด่วนๆวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่ทำนาไม่ว่าจะชุดย่อยต่อซางฟื้นดินเร่งด่วนหรือสูตรเซ็ตนาข้าวของเรานะหรือผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มเราวันนี้จัดเซ็ตพิเศษจัดโปรโมชั่นพิเศษรีบโทรหาเราด่วนๆนะจ๊ะ